หลังจากความเคลื่อนไหวของ ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันเอเชียนคัพนะฮะ โดยได้มีข่าวว่าจะดึงนักเตะที่เล่นในลีกต่างประเทศนะครับ อ่า เช่นเจมส์เดวิสนะฮะ ที่เล่นกับออกฟอร์ดยูไนเต็ด แล้วก็โจนาธานเข็มดีนะฮะ โอบีโอเดนเซ่ ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะฮะ ที่เล่นกับ อูนิโอนอาราเบฮะ จูดซูซับเบล เล่นกับเชลซีนะฮะ แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ที่เล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในประเทศอังกฤษนะครับ เรามาดูความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้างนะฮะ ว่าจะมีความคิดเห็นกันยังไง เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ อยากเห็นผู้ชายคนนี้แพทริก กุสตาโว อันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะฮะ โปรดอย่าเรียกเบนเดวิส ประเทศไทยมีผู้เล่นที่ดีกว่าเขาอย่างน้อยห้าคน แล้วก็เครื่องหมายหัวเราะนะฮะ แค่ว่าเขาเล่นในต่างประเทศ แล้วก็เครื่องหมายหัวเราะนะฮะ ถัดมานะครับ ทุกทีมทำดีที่สุดเพื่อประเทศ ต่อไปเลยนะครับ ผู้เล่นชุดนี้จะได้สัมผัสแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลญี่ปุ่นนะฮะ ถัดไปนะฮะ ไทยจะจัดวันสามแมตช์ แนวรับเวียดนาม เวียดนามปะทะจีนสำหรับตำแหน่ง เก้าถึงสิบ อันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลเวียดนามแซะแฟนบอลจีนนะฮะ อนาคตประเทศไทยดูดีแล้วก็ยกนิ้วให้นะฮะ ถัดมาเลยนะฮะ โอ้ เจมส์เดวิส เป็นนักเตะทีมสิงคโปร์หรือไม่ เอ่อ ทำไมเขาย้ายไปทีมชาติไทย แค่ถาม อันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลทีมชาติสิงคโปร์นะฮะ ถัดมาเลยนะฮะ คุณหยินควงมิน ประเทศไทยเล่นได้ดีแค่ เอฟ เอ ครับ เพราะเวียดนามไม่สนใจเรื่องนี้ เมื่อเล่นในเอเชีย ไทยจะสร้างกระเช้าให้ทีมเอเชีย ขณะที่เวียดนามมักจะทำให้คู่ต่อสู้ยากเสมอ แม้กระทั่งแพ้ เวียดนามหวังว่าเวียดนามและไทยจะได้เจอกันในแมตช์เอเชียนคัพ ต่อไปเลยนะฮะ ดีใจที่เห็นน้ำตาของคนไทยยืนร้องไห้ เมื่อเห็นเวียดนามได้แชมป์ ง่ายๆ เวียดนามแชมป์ แล้วก็มีเวียดนามแชมเปี้ยนนะฮะ โชคดีประเทศไทย แล้วก็กดไลค์นะฮะ เราคืออินโดนีเซียนะฮะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะ ที่ได้เห็น นักเตะทีมชาติไทยนะฮะ ที่เล่นในลีกต่างประเทศนะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไปก่อนนะครับ แบกบอล corner สวัสดีครับ